7 มื้อไปปู่ว่าสันเข่า
ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดดอนกล้วยเนาะค่ะวัดปู่เพชรรุ่งไฟเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะวัดดอนกล้วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ซึ่งก็มาตามต่อเนาะค่ะเลขตัวดีตัวเด็ดจากปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งงวดที่แล้วเลขเพิ่นเข่าเนาะค่ะ159เต็มๆเนาะค่ะกับ9229เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ ได้โชคได้มานได้โชคได้ชัยเนาะค่ะมารวมเฮ็ดรวมสร้างกับปู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองไปหลายๆเด้อค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ขอให้หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมทุกทุกท่านเด้อค่ะให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้แอดกสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะไปกับปู่เพชรรุ่งไฟพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะนมัสการครับปู่
นมัสการครับปู่ครับ
เจริญพร
มื้อนี้นำเงิน FC ฝากจตุปัจจัยมาให้ทั้งเบิดมีอยู่13,032 บาท
เจริญพร
เมื่อ1332 บาทเทียบมันได้จกใส่ เว้าผิด
32 บาท
พอดีเขาเจ้าฝากมาทำบุญน้ำปู
เจริญพร
ปูที่เฮ็ดส่วนใดก็ค่อยพิจารณาเบิ่งเอาโลด นายพันจร เราซื้อพันจรนาผักเสี้ยน อันนี้10,000 บาท
สาธุ
พอสำล้าน พาคมเลิศ332 บาท
เจริญพร
เพิ่นถือเคส32งวดนี้สิถือ32หึ่งใดบ่จัก
ปริศนาปริศนา
นี่ก็นี่เด้อปูเด้อ ใส่จานนี่รถบ่ปูบ่
จานเงินจานค่ำนี่นะ
สาธุ
จานคำจานคูณ
ครับ เดี๋ยวเด้อบัดเปิดกวดน้ำ
ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
หยาดน้ำให้เพิ่นจักหน่อยกัน
การทำบุญเมื่อทำบุญบุญก็เกิดเมื่อประเสริฐนักอะไรก็รู้แต่รู้จักในการทำบุญอานิสงส์มาก การทำบุญนี่ไม่ใช่ว่าเราจะทำอย่างเดียวก็ทำหลายผู้หลายคนต่างคนต่างทำมันก็ได้ คนทำเป็นล้านคนคนละบาทอย่างเงี้ยมันก็ได้เป็นล้านในแท้แล้วมันก็เป็นอานิสงส์มากผมก็ขอฝากเอาไว้ ในจิตศรัทธาของญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเราสร้างวัดวาอารามเนี่ยมันได้บุญได้บุญมาก สร้างบุญล้างกรรมสร้างธรรมเพื่อความดีสร้างพระเจดีย์เหมือนมีทรัพย์อยู่ภายใน ลูกหลานได้สร้างธรรมวันนี้ก็จะมีทรัพย์อยู่ภายใน ภายในคืออะไรก็คือธนาคาร จากนั้นแล้วก็อนุโมทนาทานสาธุพี่น้องทุกๆท่านทุกคนญาติโยมทุกคนณบัดนี้เทอญ
สา
ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปาติ อิทิตังปาติตังตุมหังคิปะเมวะสมิญชัตตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสมณีโชติระโสยะถาสัพพิติโย วิวาชาตุสัพพะโรโควินัสโตมาแต่ภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภาวะอภิวาทนาสีเดสนิจังวุธาปจาอิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระรัง
สาธ
ธรณีจงเป็นพยานให้พวกเราเถิด
ุ สาธุ
เอาฝากไปให้แน่ธรณีได้เบิดเด้อญาติโยมเด้อ ที่ติดตามคลิปอยู่ขณะนี้ก็ขอให้เจริญพรได้หลายนะ วรรณะสุขะพระ
บัดนี้เด้บัดนี้ปู
ว่าจังไดมาจังไดบันได้พรแล้วพากันเมื่อตัวเมียซะ
ถ้า ว้ายเมื่อจังไดเลขยังบ่ได้เนาะ
เอาเลขอีหยังอีกดอกไม้สวรรค์บ่
เอา ดอกไม้สวรรค์ตัวเนาะปู
โอ้ยมาสามาเถียงเอาแต่พวกคนนี้
บ่ได้เถียงเขาเอิ้นว่าค้รู
โอ ยมาเถียงบุญคักแท้ บุญดานิสงส์เนาะ
ว่ากะสิรบกวนปู่ซื่อนี่ล่ะรบกวน
โอ้
มันหลายตัวโพดที่ลองกระชับมึงจักหน่อยมึงดูปูมักตัวใดเน้นตัวใดจังซี่นะ
แต่ครับเตี๋ยโอ้ยมันหลายตัวเตี๋ยอ้าวหลายตัวมันก็บ่ยากดอก
ผมเอาไปพ้องมึงแล้วเกียบมันเต็มรถปิกอัพเนาะ
แม่น
เลขปูไหม
แต่ละไข่ละไข่ร่วมกันแม่นบ่
บ่แล้วจะเลขปูนี่เกียบเต็มกระบะปิกอัพ
ว่า โอ้ยเหยียบเต็มกะบะ
ครับ
โอ้ยมันบ่เกิน376ตันดอก
แต่จังหวะตัว
300
376เด้อพ่อพี่น้องเด้อ
บ่เกิน
376
376ตันดอกมันออกตัวเลขมันสิได้ตัว
เอากระดาษให้ปูเขียน
ปูบอกเลขโทรศัพท์ปูน่ะมันบ่ออกบัดนี้
ครับ
นะเดินได้ลูก
ป่านนี้ก็เอา32สตางค์ใส่
ครับ
32บาทใส่
เล่นไม่เป็นแต่เดินไม่เดินนี่
เท่านั้นเลข
มา
เลขสวรรค์เฮานะ
ครับ
ปู่ก็ให้เหมือนเดิม นะ32บาท32เป็น6คือเขา ว่าเอานี่เอาตามบุญลูกหลานโมทนาท่านมา
ครับ
ลูกหลานโมทนาท่านมา
แต่ยังเด้อปูเด้อบัดนี้เด้อ
32บาท
เอาบัดนี้สิ
376,000 บาท 260เหมือนเดิม
เดี๋ยวให้มันกระชับนะมันหลาย
แต่รอยบุญ3 3 32 บาท3 3เป็น6เหมือนเดิมนี่คือรอยบุญ
อืม
รอยบุญนะ ล่าง ล่างก็เหมือนเดิม793ตัวเดียวกัน นะ
อืม
กลับเอาเนาะ อันนี้79เหมือนเดิม
ครับ
นะ40เหมือนเดิม
อืม
60เหมือนเดิมที่เอาไว้ที่เหมือนเดิมแต่ว่าปู่มั่นใจตัวไหน
ครับ
มั่นใจตัวไหน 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 เอาหัวขึ้นตัวเดียวเอาหัวขึ้น เอาเขียนเอาหัวมันขึ้น
เอาหัวขึ้น
เอาหัวมัน วงกลมไว้
หัวจังไดมันกลมมันกว้างอยู่นี่สิเอาหัวได้นี่
เอ้ยกองไว้เอาเกาหัวมันขึ้นตัว
บ่ ไม่เอาเขียนเพิ่มนะปูนะเห็นสินะ
เอาหัวมันขึ้นตัว
บัดนี้ก็สิเปลี่ยนนี่นะ
ถ้าสมมติว่าหัวมันขึ้นตัว
จังซี่บ่ปู
แมน
จังซี่ถูกต้องบ่นี่
แมนหัวมันขึ้น
อืม
ตัวนี้ก็มาแรงเลขตัวเก่าจะมาเหมือนเดิม อันนี้ก็ไปทำแต่ว่าเลขจะมาติดศูนย์ เลขจะมาติดศูนย์อันนี้คือ ศูนย์นี่คือว่ามาแน่นอนแต่มันจะอยู่หลักไหนให้พิจารณามันต้องกลับอยู่แล้ว
อืม
นี่คือบนเด่น อันนี้บนนะ
บน
บนแต่ว่ามันมาตัวเดียวกันที่นี่
ครับ
แต่มาเดียวกันพิจารณาล่างบนด้วย
ครับ บัดนี้จังซี่นี่บัดนี้ปู
ว่า
ตัวใดเฮาสิซื้อห้าใบตัวใดเฮาสิซื้อใบหนึ่งจังซี่นะ
ไม้ลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่ครับ
อืม
ลอตเตอรี่
เลขใดเฮาค่อยสิซื้อหลายใบเลขใดเฮาสิซื้อน้อยใบจังซี่นะ เลขนี่เนาะปูเนาะ
แมน
เลขนี่ซื้อหลายใบเนาะปูเนาะ
แมน แมน
เลขนี่มูดลงไปรถเห็นอยู่ไสฟาดรถ
แมน แมนเลยหลายใบ
อืม อืม อ่ะ
เจ็ดมามากที่สุดเลย
ครับผม
เจ็ดมามากที่สุดเจ็ดนี่มาแรง
โอ้ตัวนี้คือตัวเด่นของปูเนาะ
เจ็ดมาแรง
เออ เอาวงกบไว้ใหญ่ๆสิโลดบัด
เจ็ดมาแรง เจ็ดมาแรงนี่ก็อันเดียวกันเอาหัวมันลงก็อันเดียวกัน
ครับผม
เอาหัวมันหัวขึ้นหัวลงปู่บอก
อืม ครับ
หัวขึ้นหัวลง
แต่มันใจได้ไม่ได้ก็แล้วแต่บุญของเรา
ครับ
เอาหัวขึ้นนำบ่
คือชอบที่สุดก็คือ 60 หัวขึ้นหัวลง
เอา 3
ชุดนี้เป็นบนเป็นล่างนี่ปู
อันนี้บน
อันนี้บนเนาะ
บนเลย
ห้อยชื่ออะไรเนาะลอตเตอรี่บนบัดนี้ เอาล่างนี่บัดนี้ปู่ล่างสิเน้นตัวใดใช่เฮา
39 39 39กับ73
39กับ73เนาะ
แมน
โอ้
63มันได้แล้ว
อืม
63พวกเราได้ไปแล้ว
ครับ
เอา73มาใส่กับ93ชอบที่สุดแต่ลองไป79ตัวที่เราให้เมื่อกี้
อืม ครับ เอาโอ้ยันได้เขียนใหม่เด้บัดนี้ปู่เอ้ยมันส่งสิมุนแล้วล่ะเป็นเสีย
อันนี้คือให้ 2 หาง แต่ว่าตัวนี้ชอบมากที่สุดเลยคือตัวนี้มันก็เลขล่างมันก็อันเดียวกันแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าล่างมันทำไมบางทีมันเอ้ามันออก93ปู
อืม
แต่ทำไมมันมาออกตัวนี้อีกมันไม่แน่นอนมันอยู่มันเราประมาทไม่ได้คือมันไม่ร่วนมันเดี้ยงมันเดี้ยงอยู่มันก็เดี้ยงดับเดี้ยงดับเดี้ยงดับอยู่เรามองจิตไป
ครับ มันปีนไปปีนไปปีนมาอยู่
แมนแต่ปิ้นไปปิ้นมามันก็หัวขึ้นหัวลงนี่แหละ สมัยหัวลงหัวลงนี่แหละ
อืม ครับ
เลขมันจะออกลูกพี่ลูกน้องกัน
ครับผม มันเปลี่ยนจัน แต่ว่าที่จริงแล้วคันเฮามองกันดีๆแล้วเนี่ยเลขปู่เพชรรุ่งไฟนี่สิบ่แม่นเลขหลายตัวเด้เพิ่นให้เลขไว้3หางเท่านั้นก็คือ260 840กับ 793เพิ่นให้ 3หางเท่านี้
เนี่ย 6 ประตูมีเท่านั้นเองนะ 6ครับ
ครับ แล้ววันนี้เลขที่ตัดออกมาจากนี่มาจับคู่กันนี่ซื้อมันก็เลยคือหลาย
แมน
มาตัดซับไปซับมาซื่อนี่
คือปู่ให้เนี่ยมันจะขึ้นแต้มลงแต้มตลอด
ครับมันก็เลยคือหลาย
หัวขึ้นหัวลงตลอดปู่เคยบอกตลอด
ครับ เนี่ยจังเสีย
อันนี้ก็ตัวเดียวกัน
ครับมันตัวเดียวกันนี่
เนี่ยแต่วงกบนะครับอันนี้ก็ว่ามันมาล่างแต่ว่ามันไม่แน่มันดีดขึ้นมานี่ก็ได้คือว่าไม่ประมาท
ครับผม ครับ
แต่ว่าคิดว่าโชคเรามีดอกไม้สวรรค์
ครับ
โชคเขามีอยู่ลูกหลาน
เอาง่ายๆว่ามีเลขอยู่สามชุดก็คือ260 840กับ793เท่านั้นเลขนี่
แม่น7 ชุดนี้ล่างนี่
ครับ
นะครับอันนี้บนเนี่ยแต่ว่าก็อย่าประมาท
โร สองอันนี้บน
แมน
ชุดนี้คือราง
ชุดนี้แมน
โอ้แถวนี้คือราง
แมนแต่ว่ามัน
เลขสองตัวที่ตัดออกมานี่คือตัดออกจากเลขสามตัวชุดนี้ชุดนี้
แมนคือ กันอันนี้ก็คือปูหัวมันขึ้นได้ซื้อก็แต่กับว่าล่างก็ได้เนี่ยปูหัวมันขึ้นได้ซื้อื
ครับผม อ ม
มันบ่มากก็ตามมันแล้วแต่ว่ามันต้องจุติรถ
ครับ ครับ
คือว่าปูหัวขึ้นได้ซื้อ
ครับ
คือเลขมันมานี่มันก็มาดึงตัว
ครับ
สองตัว
ครับ
กับตัวนี้
ครับ
อันนี้เด่นอยู่แล้วนี่นี่แล้วมันว่าอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้คือล่างอย่างเดียวแต่มาคูที่มัน93 มา5มา38ตัวเก่า
ครับ อืม อืม
63มา73ตัวเก่า
อืม
เพิ่นให้มากกับเพิ่นก็ให้มากกับจังสั้น
ครับ
เนี่ย เพิ่นให้มากจังสั้น
ครับ เอาก็ลองเบิ่งกัน
เมื่อเพราะว่าจุดธูปเมื่อวานที่นั่นปู่บอกว่า620 937 63 620 937ปู่บอกแล้ว
ครับ
แต่ว่าย่าท่านฟ้อน มันก็ได้ตัวเดียวกันแต่ว่าอย่าลืมก็แล้วกันว่าตั้งแต่19 19มันมาบนก็ได้มาล่างก็ได้เอาหัวขึ้นก็16ตัวเก่าเลขมันถือว่า16คือปูว่าน่านมันหมดแมนเนี่ยลังเทีย
ครับ อืม ครับ ครับผม
จะประมาท
ครับผม
แล้วก็จะประมาทด้วยกันอันของเพิ่น บนเว้าหลายนี่คือของเพิ่น แต่ของเฮา ว่ามันคักแมน
มีเท่านี้ ครับ เอาสั้นตัวเนาะปูเนาะ
ท่านตัว
ก็มื้อนี้มีเพิ่มมากก็คือ90นี่เนาะ
เข้าสุดเอาหัวขึ้นซื้อลูกหลาน
เพิ่มกับซ้ำบ่เพิ่มนะเพราะว่าซับหัวซับหางนะ
ซับหัวซับหางครับ
เอาง่ายๆว่าเลขมันมีอยู่3ตัวอยู่3ชุดเท่านั้น
แม่น
เพียงแต่ซับขึ้นซับลงซับไปซับมาซื่อมันก็เลยคือเลขหลายตัวเขียนหลายคือหลายนะ
แม่น แม่น
ที่จริงเลขมันมีเท่านี้ละ
ปูเฮ็ดแต้มขึ้นแต้มมาซื้อนะครับ93
ครับ
73นี่เจ้
ครับ
คือมันมาเท่านี้เรียกเนี่ย มันเท่าไหร่ เอาอยู่ดีมีสุข
ครับผมจะได้กระรบกวนผู้ซ้ำนี่แหละ
พรใดอันประเสริฐเลิศกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครอง สิ่งใดที่ทำดีก็ค่อยดีไปสิ่งใดที่ชั่วร้ายก็ให้กลายเป็นดีสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคภายในสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรจงพินาศมีแต่ความดีความเจริญความรุ่งเรืองสร้างบุญได้อานิสงส์จิตใจอันงดงามก็ขอให้ญาติโยมจงมีความสุขความเจริญสิ่งใดที่ญาติโยมติดตามบุญพารวยใจพารวยพรพารวย หลายๆแม่คุณแหม่มพารวยนี่ก็โยมแหม่มนี่ก็ติดตาม โยมแหม่มก็ฟันธง3ตัวซ้อนแต่เขาหาซื้อไม่ได้อยากจะผูกคอตายพระอาจารย์ปู่ว่าท่านว่า ดูช้าก็เลยไม่ได้แต่ว่าบุญใดที่เราทำไว้ก็ขอเป็นอานิสงส์ถ้าชุดนี้เข้า หรือชุดต่อๆไปเข้าก็ดีไม่เข้าก็ดี มันออกปุ๊บมานั่งเฝ้ารถนะมันจะผิดแต้มหรือแต้มมานั่งเฝ้ารถเดี๋ยวจะฟันธงให้
ครับ ครับผม
แต่ชุดนี้ไม่ได้ฟันธงแต่ว่า รับรองว่า
ครับ
มั่นใจได้สร้างบุญล้างกรรมแน่นอน
โอ้มั่นใจว่า
นะ มังวาสีวังอจุตังพระรหังจุติโลกาวิทังยะทิละสังขังจุติจุติมาอุอะอุอะอะอุอะมีมานะมามีหังเอาสาธุ
สาธุ
สาธุ
เจริญเจร
ครั
ิ
ส
บ
ญนะ
าธุ
มีคาถาเอาเลข
ครับ
จากติดบ่ได้กินข้าววัดว่าหันประกันอย่าเป็นลูกหลานด่าซั่นเนาะเอา
เออ ค่ะ
คันบ่ออกสุดนี่เนาะ เอาลูกหลานเบิ่งซอยกันเยี่ยงซอยกันว่าจะเป็นค่ายใด โอ้ยมันไล่ไปเบิดตลอด เอาบ่ออกหนึ่งในสามตัวนี่ แต่ว่าปูจับคู่ไว้ให้แล้วเลขนะ
ค่ะ
คันบ่ออกอยู่ไพ่นี่ ในสามตัวนี่เอา ปูการันตีได้เลยว่าปูสิบำเพ็ญไม่ให้ดีที่สุด บำเพ็ญไม่ดีสุดแต่ว่าฟันธงว่า ปูจะบ่ฉันเข่า7 วัน
โอ
อืม้ อ้าว
ปูจะไม่ขันเข้า7 วัน 3 คืน
สา
โอ้อย่าว่าสัน
ญาติโยมลูกหลาน
อืม
จากสร้างบุญน้ำปูนี่
อืม
ในจิตของปูนถ้าเลขชุดนี้แต่มั่นใจที่สุด
อืม
แต่หมายถึงว่าตัวใดมันคักใจปู เอ้า 93 37 7ในระหว่าง 93 กับตัวนี้นี่ 7นะ
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆเนาะค่ะจากปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะพี่น้องคะทำปู่มั่นใจเนาะค่ะเลข3ตัวกับ2ตัวเนาะค่ะที่พี่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าบ่มาตัวนี้เนาะค่ะปู่บ่ฉันเขาเลย7มื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะพี่น้องเด้อตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อเพราะว่า ทางช่องเนาะค่ะเสนอเป็นสื่อกลางหรือว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก่อนสิลงแข่งขันเฮาก็มีน้ำใจนักกีฬาเนาะค่ะพี่น้องค่ะถือผิดบ่ว่ากัน แต่ว่าแอดก็พยายาม อาจารย์ดัง อาจารย์ดี อาจารย์เด็ดอยู่ไสเนาะค่ะนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเพื่ออยากให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายมีโชคมีหมานมีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะพรใดอันประเสริฐก็ขอให้ไปถึงพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะครอบครัวฮุงเฮืองเหลืองเหลื่อมเด้อพี่น้องเด้อคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮงเฮงรวยรวยค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ